นักศึกษาวัยรุ่นอยากลงทุนทำธุรกิจกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ต้องรู้ วันนี้ผมอยู่กับลูกสาวอัจฉริยาเชื้อสัตตบงกชปัญหาของวัยรุ่นในช่วงที่กำลังเรียนเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ
ค่ะวัยรุ่นปัจจุบันทุกวันนี้นะคะนอกจากจะเรียนแล้ว
ครับ
ก็จะมีวัยรุ่นบางส่วนที่ต้องการทำธุรกิจ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมเงินเพื่อมาลงทุนการซื้อมาขายไป
ครับ ครับ
แล้วอย่างนี้อะค่ะอยากรู้มากเลยว่าถ้าสมมติทำธุรกิจแล้ว
ครับ
ต้องมีการทำสัญญาที่สมบูรณ์ไหม
อืม
แล้วสัญญาที่ว่าต้องทำตามกฎหมายยังไงให้ได้เปรียบเสียเปรียบ
มันก็มีบ้างเนาะในส่วนของช่วงเรียนก็อยากมาลงทุนค้าขายซื้อของมาขายของออนไลน์หรือไปทำสัญญากู้ยืมเงินตรงนี้สำคัญนะครับ ในเรื่องของการทำนิติกรรมในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็มีการกำหนดไว้อยู่ว่าในส่วนของความสามารถในการทำนิติกรรมหรือสัญญา ในเรื่องของผู้เยาว์นะครับระบุไว้มาตรา 19 บุคคลย่อมพ้นจากภาวะผู้เยาว์และบรรลุนิติภาวะเมื่อมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ ในส่วนของมาตรา 20 ยังกำหนดให้การบรรลุมีผลอีกในส่วนของผู้เยาว์ย่อมบรรลุนิติภาวะเมื่อทำการสมรสนั้นตามกฎหมาย แสดงว่าการพ้นจากภาวะผู้เยาว์คือจะต้องอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ เพราะมาตรา 21 เขากำหนดไว้เลยว่าในส่วนของผู้เยาว์จะสามารถทำนิติกรรมใดๆต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมก่อนการใดๆที่ผู้เยาว์ได้ทำลงโดยปราศจากความยินยอมเช่นว่านั้นเป็นโมฆียะเว้นแต่กฎหมายจะกำหนดไว้อย่างอื่น คำว่าเป็นโมฆียะคือสมบูรณ์อยู่จนกว่าจะถูกบอกล้างเมื่อมีการบอกล้างก็คือตกเป็นโมฆะ นะ โดยโมฆะนี่คือเสียเปล่าเลยบังคับไม่ได้จะไปฟ้องร้องไม่ได้ไปบังคับไม่ได้นะตรงนี้คือโมฆะเสียเปล่ามาแต่ต้น คำว่าโมฆียะสมบูรณ์อยู่จนกว่าจะถูกบอกล้างคนที่บอกล้างได้คือพ่อแม่ นะซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองยกตัวอย่างว่าลูกสาวไปทำสัญญาซื้อขายหรือไปกู้ยืมเงินเขาพ่อแม่มารู้ทีหลังบอกให้มันเป็นโมฆียะบอกล้างได้ เมื่อบอกล้างโมฆียะทุกอย่างก็ต้องกลับคืนสู่สภาวะคือเป็นโมฆะเสียเปล่ามาแต่แรกฟ้องร้องบังคับไม่ได้ส่วนการทำสัญญาซื้อขายหรือเป็นสัญญาต่างตอบแทนตรงนี้เขาก็จะเรียกว่าเมื่อมีการบอกล้างเป็นโมฆะแต่ละฝ่ายต้องกลับคืนสู่ฐานะเดิมตามมาตรา 176 สมมติว่ามีการซื้อขายก็ต้องคืนของคืนเงินกันอันนี้คือพ่อแม่สามารถเลือกได้2ทาง ทางแรกคือให้สัตยาบันก็คือสมบูรณ์บังคับต่อไปได้ทางที่2คือบอกล้างเป็นโมฆะเสียเปล่ามาแต่ต้น ทีนี้เด็กเมื่อมีการทำสัญญากู้ยืมเงินนะครับมีการทำสัญญาเช่าซื้อเช่าบ้านต่างๆพ่อแม่สามารถบอกล้างได้เมื่อบอกล้างตกเป็นโมฆะในขณะเดียวกันการทำนิติกรรมอีกบางประเภทที่กฎหมายกำหนดว่าพ่อแม่ยังให้ความยินยอมไม่ได้เลยนั่นคือประเภททำนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ในเรื่องนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นั่นก็คือ กรณีมีการทำสัญญาขายแลกเปลี่ยนขายฝากให้เช่าซื้อจำนองปลดจำนองซึ่งที่ดิน หรือประเภทก่อตั้งภาระสิทธิอยู่อาศัยเหล่านี้ การที่พ่อแม่จะอนุญาตให้ทำสัญญาและมีผลสมบูรณ์จะต้องยื่นได้รับความยินยอมจากศาล ก็คือยื่นฟ้องไปที่ศาลให้ศาลอนุญาตนะฮะจะต้องได้รับความอนุญาตจากศาลนั่นคือต้องฟ้องไปและศาลมีคำสั่งอนุญาตคุณถึงจะขายที่ดินผู้เยาว์ได้ ทำสัญญาขายฝากจำนองจำนำปลดจำนองเหล่านี้ พ่อแม่ถึงจะสามารถทำนิติกรรมตรงนั้นได้ ในส่วนของการทำนิติกรรมนะครับถ้ากรณีทำไปโดยปราศจากความยินยอมกู้ยืมไป ซื้อขายสินค้านะแต่การซื้อขายสินค้าถ้าพ่อแม่บอกเฮ้ยอนุญาตให้ทำการค้า ซื้อสินค้ามาหรือไปลงทุนอะไรพ่อแม่ยินยอมคุณก็บังคับได้ฟ้องร้องได้มีผลผูกพันผู้เยาว์ทุกอย่าง แต่ถ้าพ่อแม่บอกเฮ้ยไม่ยินยอมบอกล้างมันจะตกเป็นโมฆะทุกฝ่ายกลับคืนฐานะเดิมตามมาตรา176ซึ่งบอกว่าโมฆียกรรมเมื่อบอกล้างเป็นโมฆะแต่ละฝ่ายคู่กรณีต้องกลับคืนสู่ฐานะเดิม นั่นก็คือเสียเปล่านะฮะแล้วก็ต้องทุกฝ่ายต้องชดใช้เงินคืนกันเข้าใจไหมครับเรื่องสัญญา
เข้าใจค่ะแล้วอย่างถ้ามีการซื้อขายแล้วค่ะ
ครับ
แล้วถ้าผู้ทำสัญญาเกิดเป็นหนี้
ครับ
เช่นสมมุติเขาให้ของมาแต่ว่ายังไม่ได้จ่ายเงินเขายังไม่ได้จ่ายเงินเรา
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะเราสามารถบังคับฟ้องร้องเขาได้ไหมอะคะ
ครับก็อย่างที่ว่านะถ้านิติกรรมสมบูรณ์การฟ้องร้องสามารถดำเนินการได้ ตรงนี้นะครับถ้ากรณีว่าเขามาซื้อสินค้าเราไปมากู้เงินเราไปโดยที่ว่าเขาไม่ยอมชำระคืน ตรงนี้นะครับถ้าพ่อแม่เราไปให้สัตยาบันบอกให้มีผลสมบูรณ์นะฮะ ตรงนี้ก็จะถือว่านิติกรรมตรงนี้สามารถนำมาฟ้องได้กฎหมายกำหนดว่ากรณีผู้เยาว์ฟ้องต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาหรือกรณีให้บิดามารดาฟ้องแทนผู้เยาว์เหล่านี้สามารถใช้สิทธิฟ้องได้เลยเพราะว่าเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ว่าพ่อแม่สามารถให้สัตยาบันคือรับรองหรือบอกล้างได้ ถ้าบอกล้างก็คือเสียเปล่านะฮะตรงนี้ต้องฟ้องเพื่อกลับคืนสู่ฐานะเดิม หรือการให้สัตยาบันนั่นคือฟ้องเรียกเงินค่าสินค้าฟ้องเรียกเงินตามสัญญากู้ยืมเงินนะถ้าพ่อแม่ยินยอมก็คือฟ้องบังคับสัญญาต่อไป ดังนั้นคือถ้ากรณีผู้เยาว์อยากลงทุนทำธุรกิจก็ควรปรึกษาพ่อแม่อยากลงทุนค้าขายพ่อแม่ยินยอมหรือให้พ่อแม่เซ็นเป็นพยานไว้อยากกู้ยืมเงินก็ให้พ่อแม่เซ็นเป็นพยานรับรู้ไว้ก็คือสามารถให้สัตยาบันบังคับในนิติกรรมต่างๆเหล่านั้นได้นะฮะในเรื่องนี้เขาก็มีฎีกาเกี่ยวกับเรื่องการทำนิติกรรมสัญญาของผู้เยาว์เหมือนกันถ้าไม่ได้รับความยินยอมบางครั้งตกเป็นโมฆะเป็นฎีกาตัวไหนครับ
ค่ะ เป็นฎีกาที่ 1319/2512 นะคะ
ครับ
ผู้เยาว์ที่มีอายุ 18 ปี มีภริยาแต่มิได้จดทะเบียนสมรส
ไม่สมรสครับ
ย่อมยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ครับ
ผู้เยาว์ลงนามทำสัญญาโดยมีผู้แทนโดยชอบธรรมลงลายมือนิ้วมือเป็นพยานในเอกสาร
ครับ ครับ
สัญญานั้นถือว่าผู้แทนโดยชอบธรรมให้ความยินยอมแล้ว
ครับ ครับ
ทายาททุกคนทำสัญญาแบ่งปันมรดก
ครับ
ซึ่งไม่มีพินัยกรรม เป็นการระงับข้อพิพาทแห่งกองมรดก
ครับ
ที่จะมีขึ้น
ครับ
ซึ่งเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ครับ ครับ
มาตรา 1546 วงเล็บ 4 ผู้ใช้อำนาจปกครองจะทำสัญญาประนีประนอม ยอมความเกี่ยวกับแก่ทรัพย์สินของผู้เยาว์มิได้ เว้นแต่ศาลจะอนุญาต
ครับ
ผู้ใช้อำนาจปกครองในฐานะผู้แทนโดยชอบธรรม จึงไม่มีอำนาจในการยินยอมแก่ผู้เยาว์ในการทำสัญญาประนีประนอมยอมความแห่งกองมรดกแบ่งปันมรดกค่ะ
ครับแสดงว่าเป็นนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ซึ่งศาลสั่งห้ามเลยถ้าเป็นอสังหานะมันมีสองอย่างทำนิติกรรมทั่วไปผู้แทนโดยชอบธรรมสามารถให้ความยินยอมได้แต่ถ้าเป็นกรณีเกี่ยวกับอสังหาคือพวกที่ดินนะฮะจะไปทำแทนผู้เยาว์ไม่ได้ศาลต้องอนุญาตเท่านั้น ดังนั้นต่อไปผู้เยาว์จะลงทุนทำธุรกิจในระหว่างศึกษาเล่าเรียนปรึกษาพ่อแม่หรือใครจะไปเป็นคู่สัญญากับผู้เยาว์ก็ควรที่จะให้พ่อแม่รับรู้ด้วยถือเป็นการให้สัตยาบันในการทำธุรกิจทั้งหมดไม่ใช่ว่าเสียเปล่าทำได้แต่พ่อแม่ต้องรับรู้ยินยอมนะครับ